ฝากบอกน้องๆเพราะบางทีก็เต้นเยอะไปทําให้ใช้พลังงานเยอะเวลาลงเล่นก็จะหมดแรงเร็วจริงเอาจริงๆเลยนะคะคือการที่น้องเต้นน้องขยับตัวอยู่ตอนอยู่ในกรอบคือมันเป็นการเชียร์อัพเพื่อนในทีมและบวกกับน้องได้วอร์มด้วยได้ขยับกล้ามเนื้อเพราะเวลาลงไปเล่นน่ะก่อนลงไปอะ่ะจริง,รงๆเขาไม่ได้มีเวลาให้มาวอร์มก่อนเยอะแยะนะคะเราต้องขยับไปเรื่อย ขยับ5พัก5แต่อันนี้คือน้องวอร์มคือเวลาเพื่อนดีใจน้องก็เต้นก็เหมือนวอร์มไปในตัวค่ะทำให้ได้ขยับแขงขยับขาไปด้วยเวลาลงไปเล่นก็ไม่ต้องเริ่มวอร์มใหม่มันไม่หมดแรงเยอะหรอกค่ะ or live in my pace you're only young once yeah that's all great but i also want a future where i'm okay living life is doing lots of cocaine wait no it's living with no shame wait no it's sleeping in on sundays i guess it's different for each of us and that's okay well i just wanna be happy how to get there hmm glad that you asked me i think it's different for everyone some of us need work others need fun some of us need purpose to overcome but try to do what you love when it's said and done because there's